มาถึงวันฮาโลทุกคนอะโหตื่นเต้นไงนี่ว้าวทุกคนสบายดียำตนะซาทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ป่านะโอ้เป็นป่าที่กว้างาไงไพศาลนี่หรอเลยมันมีเตานังจิบกาแฟยอยู่บนนะแคมนอ้บ ห <c oughs> นัง,ออนนงได้สองคนหนึ่งเนาะ <c oughs> สามคนเลยเป็นแซมสา <c oughs> มคเนน่อมเช <c oughs> ่ม่ีเลยอ้ามีหกด่างนดะ้มองเนาะหกชิดด่างโอ้หนังฮือคักเลยบดน,นี้ไ,นไปไปบัดน,นี้เอาพาทุกคนล้องเฮอือบึงต้นไม้ ต้นขี้กากอันนี้นี่บ้านค่อยเอิญนี่เป็นขี้กากบ่อเป็นให้ไ pues, ปนี่ปุ๊บ amento, soit, opposite, เลยเอามันใส้มันสองเธอเรียบร้อยแล้วนี่ดีเลยปอาโตต้นนี้เนาะไม่ย่างทุกคนเอ้ยปอาโตมีแต่ไม่ย่างเนาะมีแต่ไม่ยากเนาะฮู้นะในกระปอดมีแต่นกแขกทั้งหมดได้ยินเสียงปูเนาะไม่ย่างไอ้ต้อย สัดหลายเลยทุกคนเยแถมนีโดย,ยเฉพามันกวางหมูป้าฟ้านพวกนี้หลายทีแเขาเสอเาเขาเห็นห้อยมันก็สิว่าได้นะโอยนี่ตกใส่หวยนี่ตกกระตินตกกระตินกระตินตกซีโนนซีโนนตกของอ๋ลงอ,อ,อลุงนลองของเก่าเก่าออ่ะ้อเนอันนั้นไม่ย่างยืนต้นตายด็ดไหมตเลยนะะเอืเอ ต้นนางกันผูโอ้ยสมมติต้นญ่มีแต่ต้นนี้ไงพลึกอะไรมุ้งตัวปอาต้นไม้ยังหาต้นมงเดียวกันเลยนี่โอ้ทุกคนท่านเนาะมีแต่ต้นใหญ่งโ้ตามสุดใส่ายโี่นะ เาจะเห็นหมูป่ามาดุดมาดุดกินพวกพืชต่างๆนะกินห้าไม้กินอย่างเดียหลายเลยมีะระดับตัวแง่ทั้งหมดเลยหมูป่าเฉวงนั้นนี่ยเราเห็นเรือไปบ่อนี่เมื่อเลยนี่ยบอ่อนี่กวางลงก,กินหมูกินเนาะบมบอ่อนี่ได้แต่กวางกินกวางกินโอ้ เลยบ้า,บานี้ Head, move, เฮ็ดมูฟแล้วมูฟมูฟบ้านนี้มูฟ <laughs> ม <Move. laughs> ูฟเฮ็ดโอ้ทางเขับยอ,อ, <laughs> <laughs> อ,อบยนะ่ามองเหมือนา้าน้อทุกคนอดบว่ายนะผ้าทุกคนเบิ้งห้อยกวางอีกคน,นมากิ่นกินมือวานดใน่บ้านหนางนี่ <laughs> น <laughs> ทุกคนนี่ อันนี้หอยกวางกิ่นมือว่านน,น,นี่นี่นี่ปลายสามนี่โอ๊ยมันคืนนี่บ่หน,นิมันลงม,มาขื่นนี่เลยืนนี่คืนนี่นี่ทุกคนเอ้ยนีอย่อ้หอยมันขืนนี่อะไรทุกคนเอ้ย <c oughs> บ่าวาวมือว่านนี่มันหนูแมนเลยขื่นนี่นี่นอืมปลืกเนาะ <c oughs> มันกินพังนามนี่มักินนีหอยมันกินนี่เม็ดเม็ดเลยอ้านชือเจ้ามาามาขึ้นนัำเห็นเนาะโอ้เล้วทางหมู่ทั้งก่อนลงมามาแถวนี้นะตด้ยินดีเสียงนกหอมุกคนมือซ้ามานี่เสียงแซวๆดิเซี่ดิทางหน้าก็มีนกหอม จากนกไปเลยมันสารพัดนกแถวนี้นะโอ้น,นี่ปลาไฟปลาไฟเห็นแล้ว,ลว<ม>นี่มองปละคาดปะคาดนี่ปลาไฟทึงพร้อมมาเลยโอ้ปลาไฟเราเคยทึ่งมองะน,นะปลาไฟเลยมีแต่มองหอและคาดน,ไปไปไนอ้ทุกนเลยมองคาดปลาไฟ น้ำที่ป่าเฉพาะพอได้กลิ่นเนาะปาเนาะฮะซ้ีย้ำหมือนนี้หกเจ็ดด่างพีลึกนลดป่าผีปายนะกระดอนเกระจ้าอยู่บนจาเนาะมีตัวมองนะครับนี่เหมือนบ่อบ่อแทนนี้มีกบบปลาค้มบ่อไ นี่เนาะมันเป็นน้ำน้อยเนาะเออมีน้ำน้อยใส่ซี่มีปลาตองปลาตองปลาตองเด้อช่างโอุ้ยหืมหูหัวอาดพวกตัวใหญ่เองนะปลาตองบตัวนี้ได้ใช่ตัวนี้ปลากลากรีบเพ้อว้าทุ่งนี่ดึงโลดดึงไหนพวกนี้เห็ดกระมองเนี่ยนี่ได้ ปตดองเสียดายบ่กได้ย่งกับเป็นเอ้ากเได้ขาดไม่ถิมโอ้เห็ดเหลยบานมองย่ยโบเนาะอีกทั้งดึงโอ้มอยู่ตองอันนี้ เราก็จะขอทางคางให้กัเอาสัมบัตได้ดูกินเดือดพักน้ำนี่แหละแต่เ่านี่กับแจวป่าวันนี้นี่เฮ็ดสซลาพัดเมนุเรวได้ป่ามาเนี่หลายเลยหืมผักกุฎกี่แม่นี่นักเมนบ่ผักกุฎกี่มี่

ไม่กกไข่อืมไม่เนาะไม่ก็ไข่างามเนาะห้า,หาวเนาะโอ้บางคนเออไม่ขนุนอืมขนาดนี้ไขน่นุ่นงามเลยทุกคนนี่นั่นนี่รอดเลยเด้อเอ๋อรอดมาเนี้ไปเอาฮึ <laughs> า่มฮไปมาดนี่ นุ่งว่าไม่น้ำอมไม่ซ่อนรถแถวนี้เนาะป่าไม่ซ่อนรถมีครบทุกอย่างเลยสัตว์นี่การหากินแถวนี้นี่หากินง่ายได้ทุกคนนะแต่ว่าหนึง่งการใช้มองอยู่ใช้ต้องมีฮื่มเป็นของตัวเองนะมาหนุน่มกันทุกคน,น,นโอ้มาพู้ดีกับปิน่นเนาะได้สวยทำผู้ดีที่ไม่หอมผู้ดีโอเจ้ายางมาบอหยางมากจะอยู่บ้านน้อยบอหยังใหญ่ โอ้ยังรัดผูขึ้นมารัดผูกอีกล้วทุกบ้ขีเราท้ายตโอ้ิดูโดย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 ได้มูอีกตัวเหนูกระมาณสิบกว่าตัวได้สักเล็บเอาอ๋อเพิ่งมาพูดดีโ้ได้เซกเล็บหนูได้หนูได้พลือกต้นไม้นี่พลกลืกหลายลีรอนี่มกดติเป็ดเอ แมนต้นติดเป็ดมิโมมันต้นไม่ย่างนะหหึหึใหญ่โอ้เห็นแล้วกะคักนะทุกคนเลยฮามาในฮามาบริสาเงินจักอันหนึ่งกีบไปได้ฮามาเลยใส่ใน,นมันลดแค่หมดไปแสนปลายกีบสองร้อยบาทไ,ไงไงซะซ้ำส,สีไปซ้ำทีกินซ้ำที่กินปลาเนี่พอได้กินแล้วนี่ออยังกินตาอเนาะ ดดอ,อ้านี่เยเอาด,ด้วยพักน้ำนี่ลายเพราะไรเดี๋ยวห้าชิมเอานะพักนก้ำกันเลยสมสิกินปาเ้าก็ลายแล้วอร้ยอ้ยอยเรียบร้อยไปบนบนยูแต่ห้าได้บอด่อนเล hết một đấy coi tao sói trâu ở con ở thiệp thao nó ừ thao đấy mà mình đấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video

ไป้ไปแต่มันงงายด้อยเอหงายบ่ะมีว่ามันบ่แหงนะครับพระเจ้าบริงามเลยอ้งาเลยนี่ถามันแหงยองขนาดเล็แบบพอสามโลรวมกันเป็นประมาณเนาะ ทุกคนฮาูทุกคนโหตุ้งเง่นตาิชนวนเนี่อ๋อชอมนี่โ้บดายฮานี่บดานี่ขักเลยนี่พอเดได้นี่้ฮานอเพียโอ้ยผลแล้วเห็ดผลแล้วเนี่ยประบาฮะได้ทุกคนเนี่ยบนี้นะฮึบ นี Bref, here, ่งามเลยเนี่ยเยี่ยมมเหมือนบอกเลยเอา3,000บาทเอา3,000มือบุมนเกียวตับบัจักอเขามิเช้อเลยเนี่ยเขาก็ให้อีกคนละสอบมาติเชืลอไปแนานั้นเนาะจะคลายเขาหนูบัายบนรถลากีเกียลงไวแต่เมาง ทำลายได้เดี่ยวนดี๋ยวรียร้อยคับ่ยไม่ได้ดอกคั่วเลยเนาะเอาขีดเมตรนะเดีวเลยได้ละผา

วิ็ดลหวัเลยหอนเลยกระดิ่งของลุงช่ายโอ้สุดยอดเลยเกือบใช่ปะเก๋เอาไปเลยโอ้ได้เลยโอเคเลยพี่เอาข้อยลงข้อยลงข้อยลงโอ้ พ่องนี้คันกินพ่อไม่ใช่อีกเลยพ่อหรือมะตัวท้งมะนาเนาะนี่เปนอะนรอ่ะเราจะได้สองรสชาติเลยทั้งมะนาวทั้งชุมอชนี่ลูกพรีมนี่มันยังอ 嗯，我做饭拿菜。 คือช่วงเข้าอยู่ในกระตินพักมันลายขาเออเห็นบอกขาบะไม่ไดเามาดในเนี่ยนี่เอาละมึงขาไ่เด้อขาขาดให้กับแม่อันแล้วทงกับเพ่ทงกันนั่นเลย ัน,นก็บบจักน,ตนอตเราจิน้นขียน้ยาเฮ้ยผสมประตูกินหมาพุ่เจ้านาสกไก่ได่ สีเขามาซุกเลยบอกเออ้นส่เอาเอาาะกเขาลายวะนูเลยสมามาพอมาพอต้นบักไห เดีไยตู huh uh oh ้วางามนเหรอตู you you know. huh? oh. Uh. Oh, uh ้ดอกคุแล้วโกหมดกหาอ่แล้วไงตอ้ดอกยาดดอกมันไก่หาดไปอยู่นี่ยไปไหนเขาไมนาใส่บ่ฮะแด่หอข้ามายู่คนเออก่อนยู่นไปจับอ๋อได้วเนนี้ได้ลนีนาะว้าวทุนไดเียกอไรนี่กนะเอาหนยเออ้เลยเปิดเลยเด้ ขอด้วยมาบนี like yeah. um. no, ้มากินข้าวน้ำกันบนี้ทุกคนเลยมามามาเพิ่เจ้าผู้เจ้าาผมมากินกันเด้อนี่กินซัมมี่แล้วเว้ยโอ้โอ้งซันกะ่กินซัมมี่แล้วเด้อือยได้นะเนี่ยเต็มที่เด้อนเ้ยเียนี่เต็มที่เด้อ ได้ตัวแบแบผมยาบกกน้ำกันเจ็แสบมีไงวะใส่คันเขาทานเนาะใบพวปลาคุณห็นบอกไอ้กลัวหมาพิเลยกลัวหมาเฮองบักยังใบพวปลาแล้วไปนใบางไปางบอโอยเนาะกินใบพวปลาไหนไหนเราไป สองคนกระโปรงแบบสองคนกรพโบนะอืมมไปสองคนมาห้องบาปลาเพไปส่งที่เยร์สดมือจับมันนังมือเห่งี่ยงนอมานี่โว้ยคักเลยบานเโอ้ตัว่เลยย่ายเลย่่่ัใส่อยปลาบูรือปลาคอปลาคเลยอืมคอขานี่กันต่วั่น Mình mời thể này mời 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 Một mời nó mời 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 Tóc ngay mà mời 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 อม่น่อยกินมะนาวใครไม่ไันขอกินแล้วไข่มันนะกินเลยใครไม่ได้ตัวกินมัดีเลยไข่บช่ป่ะเขาเหลาเนาวเลยพิ้งไฟเอาทุกคนเลยกินข้าวอิ่มเรียบร้อยปุ๊บนี้เฮาสีย้ายที่พักไม่ไดนไปย้ายไปมุ่งทะเลไม่เลยบ้านนี้มืออีกมือไหมมือนาไปฮอดพุ้นเฮาจะเก็บบรรยากาศตอนนั้นเฮาเบิ่งว่าเฮาได้เพื่อได้ตอนนี้เฮาได้ปลากินปลา สองมือละกี่บาทเอาโมานโงมานล้ำม้ยทุกคนเลยเดยไป